วันนี้ทีมงานโฟทีมาที่บ้านพ่พิสัยนครสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกี่ยวข้าวนะฮะด้านหลังอยู่นั้นนะครับก้าวไล่ของค,<ว>คุณตูนคุณเกสรวงวิภาคนะครับให้คุณตูนเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าการใช้โฟทีของเราเนี่ยเห็นผลดีอย่างไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ใช้โฟทีมาติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องถึง4ปีก่อนที่จะใช้โฟทีเห็นบอกว่าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมากเยอะมากเกินอะเกินนาอย่างไ้าไรก็คือจะใส่อัดทีละ555ก็ประมาณ15 15กระสอบแล้วหลังจากเจอโฟทีแล้วครับเห็นบอกว่าปุ๋ยเนี่ยแบบใช้แค่พมบางๆเองก็คือใช้แค่เหมือนคือเหมือนมีความเข้าใจมากขึ้นพอเราพ่นโฟทไป แล้วก็เขามีค,ความแตกต่างคือข้าวเริ่มงม้ำเริ่มเขียวเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะก็สลมสลมแค่พอให้เขาได้กินไปก็ครั้งแรกอันนี้ก็ใส่ไป4ี่ลูก9กาไร่รอบแรก4ี่ <4 S 2> ลูก,ลกรอบที่2อีก3ลูกก็เป็น7ลูก7ลูกจากเมื่อก่อนนี้15ลูกเท่ากับว่าคุณตูนเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง,คร,งครึ่งหนึ่ง ปุ๋ยไม่ใช่ลูกระบาดสองบาทนะลูกระหกเจ็ดร้อยนะครึ่งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะอันนี้พันอะไรที่กำลังเกี่ยวนี้อันนี้พันจัสมินค่ะจัสมินนะครับพันยอดฮีตของคนไทยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับเมื่อก่อนนะนะคะที่ยังไม่เจอโฟทีก็คือนาแปลงนี้นะคะที่กําลังเกี่ยวก้าวไล่ก็จะได้ไม่เกินสามอุ้มอ่ะเมื่อก่อนนี้ได้สามอุ้มก็ประมาณสักหกเจ็ดเกวียนไม่เคยเกินเลยค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะไม่เคยเกินเจ็ดเกวียนแต่ตั้งแต่เราเจอโฟทีนะคะแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีก็คือ ได้สีอุ้มก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ถึง11ตัน <Wow. S 1> 11ตันก้าวไล่เนี่ยนะก่ะอนหน้านี้ช่วงสงการฝนกระหน่ำเยอะเลยเล่าให้ฟังเลยครับฝน4ต่จลบติดต่อกันตั้งแต่วันทนะี่เท่าไหร่ฝนตกตั้งแต่12มะจำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์แต่วันที่13นี่ตกมากเลยลูกเห็บโู่นเลยต้นไม้ใหญ่โค่นตอนวันนั้นหนูอยู่เวรเนาะต้นโพมันโค่นไง คือก็เลยมีความแบบเฮ้ยข้าวฉันพังหมดแล้วมั้งเพราะว่ากําลังเหลืองถ้าโดนโรคเห็บลูกเห็บขนาดนั้นอะข้าวเราจะหล่นเป็นแท้ๆแท่แแต่บังเอิญพอผลหยุดเนาะหนูก็รีบมาดูนาปรากฏว่าไม่ล้มเลยแต่น้ํานี่ครึ่งต้นเลยนะน้ําขึ้นมาเต็มท้องนาเลยตรวจแปลงทั้งหมดหลายหลแปลงเนี่ยแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงที่กําลังเกี่ยว้ดยกาวไรน้ำวันนี้ยังไม่แห้งดีเลยยังเป็นที่โคนอยู่เลยไม่ล้ม แม้กระทั่งโดนฝนตั้ง3-4ตลบ3-4รอบนะครับลูกเห็บตกด้วยนะฮะช่วงสงการเนี่ยครับที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยวันนี้ย16เมษายนปี64ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็ เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกร,ร,กรอีกท่านหนึ่งที่กังวลมากเลยใช่วันนี้เกี่ยวแล้วนอนหลับแล้ววันนี้คือ,คอไม่เครียดแล้วใช่ไม่เครียดแล้วคือเกษตรกร,ร,กรลงทุนแล้วทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะนาเยอะนาน้อยยิ่งถ้าลงทุนมากๆถ้าฝนฟ้ามาแบบนี้เสียหายหมดคเครียดนอนไม่หลับแล้วเพื่อเพื่อความดันขึ้นอีกอแต่ทีนี้นพอเราเนาะเรามั่นใจไงว่าโฟทีเราเนี่ยต้นแข็งแล้วเราใช้อยู่ประจําถึงล้มก็ล้มต้นไม้ใหญ่ยังล้มเลยแต่ทีนี้ปรากฏว่าล้มก็ ไม่ไม่ล้มเนาะแค่อิ่เอ็นช่วยๆก็ไม่เสียหายช่วยๆแบบน้่มๆนิดนึงด้วยด้วยด้วยพายุเข้านะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คมาทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยไม่มีข้าวล้มแบบละเนลละหน้านะครับฝากอะไรกับผู้ชมอีกครั้งนึงครับบางคนก็ยังกล้าๆกลัวอยากลองอยากใช้แต่ไม่กล้าลองอยากให้ใช้เถอะค่ะอันนี้คือคำยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้จริงนะคะใช้ดีจริงค่ะไม่โกหกเพราะว่า เรื่องต้นทุนเนาะมันล้อเล่นกันไม่ได้ต้องลองค่ะถึงจะรู้ค่ะวันนี้ผมและคุณตูนต้องขอลาผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ